วันนี้เราแสนยินดีหรือดีเปรมปรีสุขใจ หรือไทยระเริงแจ่มใสเบิกบาน ดวงมานเรืองเรือนสารันแสนสองดวงขับขัน ประสานเสียงเพลงสรรเสริญพระเจ้า เชิญชาวเราร้องบรรเลง ด้วยเพลงสดุดี สรรเสริญพระผู้มี พระติเอกภาพซาบซึ้งในพระกรุณ ขอเธอทูลก้มกราบ ตลอดชีวิตตราบ นิรันดร์
เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิต
อาเมน
ขอประทานของพระเยซูคริสต์เจ้าความรักของพระบิดาและความสัมพันธ์ของพระเจ้ากับท่านทั้งหลาย
และสิกับท่านด้วย
วันนี้โอกาสฉลองพระเยซูเจ้าทรงรับพิธีล้าง ก็ขอให้เราตระหนักถึงศีลบาปที่เราได้รับ ไม่ใช่เพียงแค่ใบประกาศเท่านั้น แต่เป็นชีวิตหน้าที่ ที่เราต้องทำ สื่อนำความรักของพระเจ้าให้กับพวกเราทุกคน โอกาสนี้ให้เรายอมรับว่าเราเป็นคนบาป เพื่อได้ร่วมกรรมศักดิ์สิทธิ์นี้อย่างสมควร ข้าพเจ้าขอสารภาพต่อพระเจ้า
ผู้ทรงสัมภานุภาพและต่อพี่น้องด้วย ว่าข้าพเจ้าได้ทำบาปมากมาย ด้วยกายวาจาใจและด้วยการละเลย ข้าพเจ้าเป็นคนบาป ข้าพเจ้ายอมรับว่าเป็นคนบาป ดังนั้นขอพระนางมารีผู้ทรงเป็นพรหมจารีเสมอ ขอทูตสวรรค์และนักบุญทั้งหลายและพี่น้องด้วย ช่วยวอนพระเจ้าเพื่อข้าพเจ้าด้วยเถิด
ขอพระเจ้าผู้ทรงสัมพันธุภาพทรงพระกรุณาอภัยบาปและนำเราไปสู่ชีวิตนิรันดร
อาเมน
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระคริสตเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระคริสตเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
พระสิงห์โลดแด่พระเจ้าในสวงสวรรค์
และมนุษย์ที่พระองค์ทรงโปรดปรานจงประสบสันติสุขบนแผ่นดิน
ขอสรรเสริญพระองค์
ขอถวายพระพรแด่พระองค์
ขอกราบนมัสการพระองค์
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์
ขอขอบพระคุณเพราะพระองค์ทรงพระเกียรติเลอเลิศ
พระเจ้าข้าพระองค์คือพระราชาสวรรค์
ทรงเป็นพระเจ้าพระบิดาผู้ทรงสัมภานุภาพ
ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรหนึ่งเดียว
พระเจ้าข้าพระองค์คือพระบุตรของพระบิดาและทรงเป็นลูกแกะของพระเจ้า
พระองค์ผู้ทรงลบล้างบาปของโลกทรงพระกรุณาเถิด
พระองค์ผู้ทรงลบล้างบาปของโลกโปรดฟังข้าพเจ้าทั้งหลายวิงวอนเถิด
พระองค์ผู้ประทับเบื้องขวาพระบิดาทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ผู้เดียวศักดิ์สิทธิ์
พระองค์ผู้เดียวคือองค์พระผู้เป็นเจ้า
พระองค์ผู้เดียวสูงสุด
ร่วมกับพระจิตในพระสิริรุ่งโรจน์ของพระบิดาเจ้า อาเมน
ให้เราภาวนา ข้าแต่พระเจ้าพระบุตรของพระองค์ได้ทรงปรากฏมามีร่างกายเหมือนข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอให้พระองค์ท่านผู้ทรงเป็นเหมือนข้าพเจ้าทั้งหลายภายนอกโปรดบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้ปฏิรูปภายในด้วยเถิด พระองค์ท่านทรงจำเริญและครองราชย์เป็นพระเจ้าเดียวกับพระองค์และพระจิตตลอดนิรันดร
อาเมน
บทอ่านจากหนังสือประกาศกอิสยาห์ องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่า นี่คือผู้รับใช้ของเรา ซึ่งเราเชิดชู เราเลือกเขาเพราะเราพอใจเขา เราให้จิตของเราแก่เขา เขาจะนำความยุติธรรมไปให้แก่นานาชาติ เขาจะไม่ร้องตะโกนหรือเปล่งเสียงดัง จะไม่ทำให้ใครได้ยินเสียงของเขาตามถนน ไม้อ้อที่ช้ำแล้ว เขาจะไม่หัก และไส้ตะเกียงที่ริบหรี่อยู่ เขาจะไม่ดับ เขาจะประกาศความยุติธรรมด้วยความสัตย์จริง เขาจะไม่หวังหรือท้อใจ จนกว่าจะได้สถาปนาความยุติธรรมบนแผ่นดิน ดินแดนชายทะเลจะรอคอยคำสอนของเขา เราคือองค์พระผู้เป็นเจ้า เราได้เรียกท่านมาเพื่อนำความชอบธรรม เราจับมือของท่านและรักษาท่านไว้ เราให้ท่านเป็นพันธสัญญาของประชากร และเป็นแสงสว่างส่องนานาชาติ เพื่อเปิดตาของคนตาบอด ปลดปล่อยผู้ถูกจองจำจากคุก ปลดปล่อยผู้ที่อยู่ในความมืดจากที่คุมขัง พระวาจาของพระเจ้า
ขอขอบพระคุณพระเจ้า จงขับร้องสรรเสริญองค์พระเจ้า จงถวายพรแด่พระนามของพระองค์ อัลเลลูยา
บุตรทั้งหลายของพระเจ้า จงสรรเสริญองค์พระผู้เป็นเจ้าเถิด จงสรรเสริญพระสิริรุ่งโรจน์และพระอานุภาพขององค์พระผู้เป็นเจ้า จงสรรเสริญพระสิริรุ่งโรจน์แห่งพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้า จงกราบนมัสการองค์พระผู้เป็นเจ้า เมื่อทรงสำแดงความศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์
จงขับร้องสรรเส ญองค์พระเจ้า จงถวายพรแด่พระนามของพระองค์ อัลเลลูยา
พระสิริรุ่งโรจน์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าก้องอยู่เหนือน่านน้ำ พระเจ้าทรงพระสิริแผ่พระสุรเสียงก้อง กึกก้อง องค์พระผู้เป็นเจ้าประทับอยู่เหนือห้วงน้ำกว้างใหญ่ พระสุรเสียงขององค์พระผู้เป็นเจ้าทรงพระอานุภาพ พระสุรเสียงขององค์พระผู้เป็นเจ้ากึกก้อง
จงขับร้องสรรเสริญองค์พระเจ้า จงถวายพรแด่พระนามของพระองค์ อัลเลลูยา
พระสุรเสียงขององค์พระผู้เป็นเจ้าทำให้ต้นโอ๊กสะท้านสะเทือน ในพระวิหารขององค์พระผู้เป็นเจ้า ทุกคนร้องขานพร้อมกันว่า พระสิริรุ่งโรจน์จงมีแด่พระองค์ องค์พระผู้เป็นเจ้าประทับเหนือห้วง มหันต์องค์พระผู้เป็นเจ้าประทับเป็นกษัตริย์ตลอดไป
จงขับร้องสรรเสริญองค์พระเจ้า จงถวายพรแด่พระนามของพระองค์ อัลเลลูยา
บทอ่านจากหนังสือกิจการอัครสาวก ขณะนั้นเปโตรเริ่มพูดว่า ข้าพเจ้าเห็นจริงแล้วว่าพระเจ้าไม่ทรงลำเอียง ทุกคนที่ยำเกรงพระองค์และปฏิบัติความชอบธรรม ไม่ว่าจะมีเชื้อชาติใด ย่อมเป็นที่พอพระทัยของพระองค์ พระองค์ทรงมอบพระวาจาแก่ลูกหลานของอิสราเอล โดยทรงประกาศข่าวดีแห่งสันติสุขเดชะพระเยซูคริสต์เจ้า พระเยซูเจ้าพระองค์นี้ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของทุกคน ท่านทั้งหลายรู้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั่วแคว้นยูเดีย เริ่มต้นที่แคว้นกาลิลี หลังจากที่ยอห์นได้เทศสอนและทำพิธีล้าง พระเจ้าทรงเจิมพระเยซูเจ้าชาวนาซาเร็ธ ด้วยพระอานุภาพเดชะพระจิตเจ้า พระเยซูเจ้าเสด็จผ่านไปที่ใด ทรงกระทำความดี และทรงรักษาทุกคนที่อยู่ใต้อำนาจของปีศาจ เพราะพระเจ้าสถิตอยู่กับพระองค์ พระวาจาของพระเจ้า
ขอขอบพระคุณพระเจ้า
เชิญยืน
อัลเลลูยา อัลเลลูยา อัลเลลูยา
เมฆก้อนหนึ่งลอยมาปกคลุมพวกเขาไว้ มีเสียงหนึ่งออกมาจากเมฆนั้นว่า ผู้นี้เป็นบุตรสุดที่รักของเรา จงฟังท่านเถิด
อัลเลลูยา อัลเลลูยา อัลเลลูยา
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสิกับท่านด้วย
บทอ่านจากพระวสารตามคำบอกเล่าของนักบุญมัทธิว
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าค่ะ
เวลานั้นพระเยซูเจ้าเสด็จมาจากแคว้นกาลิลีถึงแม่น้ำจอร์แดนเพื่อรับพิธีล้างจากยอห์น ยอห์นพยายามชักชวนพระองค์ให้เปลี่ยนพระทัยเขากล่าวว่า ข้าพเจ้าเองที่ควรจะได้รับพิธีล้างจากท่าน แต่ท่านกลับมาหาข้าพเจ้า พระเยซูเจ้าตรัสตอบว่าเวลานี้ปล่อยให้เป็นเช่นนี้ก่อน เพราะเราควรจะทำทุกอย่างตามพระประสงค์ของพระเจ้า ยอห์นจึงยอมทำตาม เมื่อพระเยซูเจ้าทรงรับพิธีล้างแล้วเสด็จขึ้นจากน้ำ ทันใดนั้นท้องฟ้าเปิดออก พระองค์ทรงเห็นพระจิตของพระเจ้าเสด็จลงมาเหนือพระองค์ดุจนกพิราบ และมีเสียงจากสวรรค์กล่าวว่า ผู้นี้เป็นบุตรสุดที่รักของเรา เป็นที่โปรดปรานของเรา พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสตเจ้าทรงพระเจริญเถิด
ยอห์นทำพิธีล้างเพื่อเปลี่ยนน้ำจิตน้ำใจเรานั้นให้หันกลับมาหาพระเจ้า แต่พระเยซูเจ้าทรงทำพิธีล้างให้กับพวกเราผ่านทางศีลล้างบาป เพื่อเราให้เป็นบุคคลเป็นบุตรของพระองค์ เมื่อเรารู้แล้วว่าเราเป็นบุตรของพระองค์มาพร้อมกับสิทธิ ศักดิ์ศรีหน้าที่ที่เราต้องทำอะไรบ้าง ในบทอ่านที่1บทอ่านที่2จะให้ได้เห็นว่าเราต้องออกไปเป็นแสงสว่าง ออกไปเป็นโมโนธรรม ออกไปเป็นความชอบธรรมอย่างไร วันนี้ขอพระวาจาในวันนี้ เราไม่ใช่เพียงแค่ไปประกาศว่าเรารับศีลล้างบาปจากนักบุญนู้นจากคุณพ่อคนนี้ แต่เราออกมาพร้อมกับหน้าที่ในการที่ตักเตือนกันและกัน เป็นผู้นำจิตวิญญาณซึ่งกันและกัน เป็นคนที่คอยนำสันติสุขให้แก่กันและกัน ก็ขอให้วาจาในวันนี้กระตุ้นใจเราอีกครั้งหนึ่ง และลึกถึงศีลล้างบาปที่เราได้รับ และลึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่เราได้รับพระพรจากพระองค์ และพร้อมนำพระพรต่างๆเหล่านี้นำไปใช้สร้างอาณาจักรของพระเจ้าท่ามกลางพวกเราทุกคน ด้วยการให้โอกาส ด้วยการให้อภัย และหยิบยื่นความรักความเมตตาซึ่งกันและกัน ขอพระเจ้าอวยพระพร เชิญยืน ข้าพเจ้าเชื่อในพระเจ้าหนึ่งเดียว
พระบิดาผู้ทรงสัมภานุภาพเนรมิตฟ้าดินทั้งสิ่งที่เห็นได้และเห็นไม่ได้
ข้าพเจ้าเชื่อพระเยซูคริสต์เจ้าผู้เดียวของพระเจ้า
ทรงบังเกิดจากพระบิดาก่อนกาลเวลา
ทรงเป็นพระเจ้าจากพระเจ้า
ทรงเป็นองค์ความสว่างจากองค์ความสว่าง
ทรงเป็นพระเจ้าแท้จากพระเจ้าแท้
มิได้ทรงถูกสร้างแต่ทรงบังเกิดร่วมพระธรรมชาติเดียวกับพระบิดา
อาศัยพระบุตรนี้ทุกสิ่งนับการเนรมิตขึ้นมา
เพราะเห็นแก่เรามนุษย์เพื่อทรงช่วยเราให้รอดพระองค์จึงเสด็จจากสวรรค์
พระองค์ทรงรับสภาพมนุษย์จากพระนางมารีพรหมจารีด้วยพระภาพของพระจิตเจ้า
และทรงบังเกิดเป็นมนุษย์
สมัยปอนทิอัสปิลาตพระองค์ทรงถูกเข็นเพื่อเรา
พระองค์สิ้นพระชนม์และถูกฝังไว้
ทรงกลับคืนพระชนชีพในวันที่3ตามความในพระคัมภีร์
เสด็จสู่สวรรค์ประทับเบื้องขวาพระบิดา
พระองค์เสด็จมาอีกด้วยพระสิงห์โลเพื่อทรงพิพากษาผู้เป็นและผู้ตาย
ราชสมัยของพระองค์จะไม่สิ้นสุด
ข้าพเจ้าเชื่อในพระจิตพระเจ้าผู้ทรงบันดาลชีวิต
ทรงเนื่องมาจากพระบิดาและพระบุตร
ทรงรับการถวายสักการะและพระเสกร่วมกับพระบิดาและพระบุตร
พระองค์ดำรัสทางประกาศก
ข้าพเจ้าเชื่อว่ามีพระศาสนาจักรหนึ่งเดียวศักดิ์สิทธิ์สากลและสืบเนื่องจากอัครสาวก
ข้าพเจ้าประกาศยืนยันว่ามีศีลล้างบาปหนึ่งเดียวเพื่ออภัยบาป
ข้าพเจ้ารอวันที่ผู้ตายจะกลับคืนชีพ
และขอชีวิตในโลกหน้า อาเมน
เชิญนั่ง ข้าแต่พระเจ้าแห่งสากลโลกข้าถวายพระพร พระองค์มีเมตตาประทานปังซึ่งข้าพเจ้ากำลังถวายอยู่นี้ อันเป็นผลมาจากแผ่นดินและน้ำแรงของมนุษย์และจะเปลี่ยนเป็นอาหารบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายมีชีวิต
ขอถวายพระพรแด่พระเจ้าตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเจ้าแห่งสากลโลกข้าถวายพระพร พระองค์มีพระเมตตาประทานเหล้าองุ่นซึ่งข้าพเจ้ากำลังถวายอยู่นี้อันเป็นผลมาจากต้นองุ่นและน้ำแรงของมนุษย์และจะเปลี่ยนเป็นเครื่องดื่มชุบเลี้ยงจิตใจข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอถวายพระพรแด่พระเจ้าตลอดนิรันดร
พี่น้องจงภาวนาขอให้พระบิดาผู้ทรงสัมภานุภาพทรงรับการถวายบูชาของข้าพเจ้าของท่านทั้งหลายเถิด
ขอพระเจ้าทรงรับการถวายบูชานี้ เพื่อเทิดพระเกียรติพระองค์ ทั้งเพื่อประโยชน์ของชาวเรา และพระศาสนาจักรศักดิ์สิทธิ์ด้วยเทอญ
ข้าแต่พระเจ้า ในโอกาสที่องค์ทรงเปิดเผยว่าพระคริสต์เจ้าเป็นทรงเป็นบุตรสุดที่รัก โปรดทรงรับเครื่องบูชาของข้าพเจ้าทั้งหลาย และทรงบันดาลให้สิ่งของที่บรรดาสบุตรนำมาถวายนี้ เปลี่ยนเป็นเครื่องบูชาของพระคริสต์เจ้า ผู้ทรงเมตตาลบล้างบาปของมนุษย์โลกด้วยเถิด พระองค์ท่านทรงจำเริญและครองราชย์ตลอดนิรันดร
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
จงสำรวมใจและระลึกถึงพระเจ้า
เรากำลังระลึกถึงพระองค์
ให้เราขอบพระคุณพระเจ้าพร้อมกันเถิด
เหมาะสมและชอบยิ่งนัก
ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์นิรันดรพระเจ้าผู้ทรงสัมพันธุภาพ เป็นการเหมาะสมถูกต้องแท้จริง ทั้งเป็นมิตรมงคลบันดาลให้ข้าพเจ้าได้รอดพ้น ที่จะขอบคุณพระองค์ตลอดกาลณทุกสถานแห่งหน เมื่อพระเยซูเจ้าทรงรับพิธีล้างในแม่น้ำจอร์แดน พระองค์ทรงเปิดเผยธรรมล้ำลึกน่าพิศวงเกี่ยวกับพิธีล้างใหม่ เพื่อว่าอาศัยพระสุรเสียงที่ประกาศจากฟากฟ้า มนุษย์จะได้เชื่อว่าพระวจนะประทับอยู่ในหมู่มนุษย์ และอาศัยพระจิตเจ้าที่เสด็จมาในรูปนกพิราบ พระคริสตเจ้าผู้รับใช้ของพระองค์ทรงรับเจิม ตั้งให้ประกาศข่าวดีแก่บรรดาคนยากจน ดังนั้นข้าพเจ้าหาร่วมกันถวายพระเกียรติสดุดีพร้อมกับเทพนิกร และบรรดานักบุญเป็นนิจการว่าดังนี้
ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าจอมจักรวาล
ระวังพระสิงโรแผ่ไปทั่วฟ้าดิน
พระสิริรุ่งโรจน์แผ่ไปทั่วฟ้าดิน
การพระเจ้าทรง
สาธุการพระเจ้าสูงสุด ขอถวายพระพรแด่ผู้เสด็จมาในพระนามพระเจ้า
สาธุการพระเจ้าสูงสุด
สาธุการพระเจ้าสูงสุด
ข้าแต่พระบิดาเจ้าพระองค์ทรงเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์อย่างแท้จริง และทรงเป็นบ่อเกิดอันประเสริฐแห่งความศักดิ์สิทธิ์ทุกประการ โปรดทรงพระกรุณาส่งพระจิตเจ้ามาบันดาลให้ปังและเหล้าองุ่นนี้ศักดิ์สิทธิ์เปลี่ยนเป็นพระกายและพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เจ้าสำหรับข้าพเจ้าทั้งหลาย ก่อนที่พระคริสต์เจ้าทรงมอบพระองค์เพื่อรับทรมานโดยสมัครพระทัย พระองค์ท่านทรงหยิบปังขอบพระคุณบิออกประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่า รับปังนี้ไปกินให้ทั่วกัน นี่เป็นกายของเราที่จะมอบเพื่อท่าน ในทำนองเดียวกันเมื่อการเลี้ยงอาหารค่ำเสร็จแล้ว พระองค์ท่านหยิบถ้วยเหล้าองุ่นขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่ง ประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่า รับถ้วยนี้ไปดื่มให้ทั่วกัน นี่เป็นถ้วยโลหิตของเรา โลหิตแห่งพันธสัญญาใหม่อันยืนยง โลหิตที่หลั่งออกเพื่ออภัยบาปสำหรับท่านและมนุษย์ทั้งหลาย จงทำการนี้เพื่อระลึกถึงเราเถิด ให้เราประกาศพระธรรมล้ำลึกแห่งความเชื่อ
พระคริสตเจ้าได้สิ้นพระชนม์พระคริสตเจ้าทรงกลับคืนพระชนมชีพ พระคริสตเจ้าจะเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังระลึกถึงการสิ้นพระชนม์และการคืนพระชนมชีพของพระคริสตเจ้า ขอน้อมถวายปังอบันดาลชีวิต กับทุนดาวความรอดนี้แด่พระองค์ ขอขอบพระคุณทรงเลือกสรรข้าพเจ้าทั้งหลายให้มารับใช้เฉพาะพระพักตร์พระองค์ข้าพเจ้าทั้งหลายกราบวอนขอโปรดให้พระจิตเจ้าทรงรวบรวมทุกคนที่รับพระกายและพระของพระคริสตเจ้าแล้วให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน
โปรดทรงระลึกถึงพระศาสนจักรที่แผ่ขยายไปทั่วโลกให้มีความรักสมบูรณ์ เป็นหนึ่งเดียวกับสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิส พระสังฆราชฟรังซิสเซเวียเกรียงศักดิ์และคณะสงฆ์ด้วยเถิดพระเจ้าข้า
โปรดทรงระลึกถึงพี่น้องที่ได้หลับไปพร้อมกับได้กลับคืนชีพตลอดจนบรรดาผู้รับไปแล้วทุกคนบรรดาบุคคลเหล่านี้เข้าชมพระบารมีด้วยเถิด ในที่สุดขอทรงพระกรุณาให้ข้าพเจ้าทั้งหลายสมควรมีส่วนในชีวิตนิรันดรกับพระนางมารีพรหมจารีพระชนีพระเจ้าและคุณโจเซฟพระสดาของพระนางบรรดาคณะสาวกคุณพ่อนิโคลัสบุญเกิดและบุราศีชาวไทยและนักบุญทุกท่านผู้ปฏิบัติตามพระประสงค์ตลอดมาโปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้พระเกียรติสวัสดีพระองค์โดยพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรของพระองค์
อาศัยพระคริสตเจ้าพร้อมกับพระคริสตเจ้าและในพระคริสตเจ้าข้าแต่พระบิดาผู้ทรงสัมภานุภาพพระองค์ทรงพัดสิงโลกกับพระจิตเจ้าตลอดนิรันดร
อาเมน
พระเยซูเจ้าสอนเราให้เรียกพระเจ้าว่าพระบิดาเราจึงภาวนาว่า ข้าแต่พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลาย
พระองค์สถิตในสวรรค์พระนามพระองค์จงเป็นที่สักการะ พระอาณาจักรจงมาถึงพระประสงค์จงสำเร็จในแผ่นดินเหมือนในสวรรค์ โปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายในวันนี้ โปรดประทานอภัยแก่ข้าพเจ้าเหมือนข้าพเจ้าให้อภัยแก่ผู้อื่น โปรดช่วยข้าพเจ้าไม่แพ้การผจญแต่โปรดช่วยพ้นจากความชั่วร้ายเถิด
โปรดเถิดพระเจ้าข้าโปรดช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายให้พ้นภัยอันตรายทั้งสิ้นโปรดประทานแสงสุขทุกวันนี้ทรงพระกรุณาให้พ้นบาปและปลอดภัยจากความวุ่นวายใดๆตลอดไป ขณะที่หวังจะได้รับความสุขและรับเสด็จพระเยซูคริสต์เจ้าพระผู้กอบกู้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เหตุว่าพระอาณาจักรพระอานุภาพและพระสิริรุ่งโรจน์เป็นของพระองค์ตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ตรัสพระสาวกว่าเรามอบสันติสุขให้ท่านเราให้สันติสุขของเราแก่ท่าน โปรดอย่าทรงถือโทษข้าพเจ้าแต่โปรดทอดพระเนตรเห็นความเชื่อในพระศาสนาจักรของพระองค์และโปรดให้พระศาสนาจักรสงบราบรื่นมีสามัคคีธรรมตามพระประสงค์ของพระองค์ผู้ทรงจำเริญและครองราชย์ตลอดนิรันดร
อาเมน
ขอให้สันติสุขของพระคริสตเจ้าสถิตกับท่านทั้งหลายเสมอ
และสถิตกับท่านด้วย
ให้เรามอบสันติสุขของพระคริสตเจ้าแก่กันและกัน
ลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกทรงพระกรุณาเถิด ลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกทรงพระกรุณาเถิด ลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกโปรดประทานสันติสุขเถิด
นี่คือลูกแกะพระเจ้านี่คือสลบล้างบาปของโลกผู้ที่พระเจ้าทรงเรียกร่วมงานเลี้ยงของพระองค์ย่อมเป็นสุข
พระเจ้าข้าข้าพเจ้าไม่สมควรจะรับเสด็จมาประทับอยู่กับข้าพเจ้า โปรดตรัสเพียงพระวาจาเดียวและจิตใจข้าพเจ้าก็จะบริสุทธิ์
ให้เราภาวนา ข้าแต่พระเจ้า ข้าพเจ้าทั้งหลายได้รับศีลศักดิ์สิทธิ์แล้วกราบวอนขอพระกรุณาให้ข้าพเจ้าทั้งหลายฟังพระบุตรของพระองค์อย่างซื่อสัตย์ได้ชื่อว่าเป็นบุตรของพระองค์และเป็นเช่นนั้นอย่างแท้จริงด้วยเถิดทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสต์เจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
ขอพระเจ้าผู้ทรงสัมพันธุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด
อาเมน
พิธีบูชาขอบพระคุณจบแล้วจงไปในสันติสุขของพระคริสต์เจ้าเถิด
ขอขอบพระคุณพระเจ้า หนังสือเพลงหน้า 252 3 253 จงไปเป่าประกาศพระนามของพระเป็นเจ้า แก่ชนทุกหมู่เผ่าให้เข้ามาหาพระองค์ พระจิตเจ้าทรงดลใจส่งข้าไปทั่วแดนดิน นำสันติสุขให้ทุกถิ่น ความยินดีให้ปวงประชา ทรงส่งเข้าไป พร้อมกับให้คำสัญญา ว่าจะอยู่คู่ตัวข้าตราบชั่วฟ้าดินมาลาย จงไปเป่าประกาศพระนามของพระเป็นเจ้า แก่ชนทุกหมู่เราให้เข้ามาหาพระองค์